เปลี่ยนสายกีตาร์ด้วยตัวเองทำยังไงใช้อุปกรณ์อะไรมาดูกันเลยครับ เริ่มจากใช้ที่หมุนลูกบิดคลายและหย่อนสายกีตาร์สำหรับสายกีตาร์ที่คล้องจากด้านในแบบมาตรฐาน ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อเป็นการหย่อนสายที่หมุนลูกบิดเป็นอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรง และช่วยให้เราทำงานได้ราบรื่นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับหย่อนสายเสร็จแล้วให้เราใช้คาโป้แบบมีที่งัดหมุดสำหรับถอดหมุดพินที่ยึดอยู่กับสายทั้ง 6 เส้น หลังจากถอดสายแล้วอย่าลืมปัดฝุ่นกันนะครับ สำหรับการถอดสายบนส่วนหัวของกีตาร์จะต้องถอดอย่างระมัดระวังกันนะครับเพื่อไม่ให้ส่วนหัวของกีตาร์ที่เรียกว่า head plate เกิดรอยขีดข่วนจากปลายสายกีตาร์ที่แหลมคม และถือโอกาสนี้ปัดฝุ่นให้สะอาดเรียบร้อยกันเลยนะครับตามด้วย lemon oil สำหรับใช้เคลือบพื้นผิว fingerboard เพื่อช่วยยืดอายุคุณภาพ fingerboard ให้สามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับหน้าที่ของ lemon oil คือเพิ่มความชุ่มชื้นป้องกันการเกิดเสี้ยนและการแห้งกรอบของเนื้อไม้ขจัดคราบขี้ไคลและลดโอกาสเกิดสนิมบนสายกีตาร์เวลาเล่นก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญคือยังช่วยให้เรารู้สึกเหมือนได้เล่นกีตาร์ใหม่อยู่ตลอดเวลา ดูสิครับทุกคนยังกระชุบชีวิตกีตาร์ขึ้นมาใหม่เลยแหละ และพระเอกของเราวันนี้ก็คือ
D'Addario XS Fort Fibers Acoustic Guitar เบอร์ 12/53
ตอนใส่สายก็เริ่มใส่จากหมุดพินไปก่อนทั้ง 6 เส้นเลยนะครับ ปลายสายให้วัดจากจุดคล้องสายหลัก ดึงสายให้ตึงแล้วก็วัดไปจนถึงจุดคล้องสายของเส้นถัดไป หักสายเป็นมุมเพื่อให้เกิดจุด mark ให้สอดปลายสายคล้องเส้นด้านใน กดหรือจับยึดให้แน่น ขึ้นสายให้ตึง โดยใช้ที่หมุนลูกบิดหมุนทวนเข็มนาฬิกาให้ตึงพอประมาณ แล้วทำแบบเดียวกันทั้ง 6 เส้นเลยนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับทุกคน ข้อควรระวังก็คือตอนที่เราใช้ที่หมุนลูกบิด ประคองการหมุนของเราให้ดีๆนะครับ อย่าให้ที่หมุนลูกบิดไปกระแทกกับ head plate ของกีตาร์ เดี๋ยวจะทำให้เกิดร่องรอยขีดข่วนเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับสายที่ 3 2 1 ผมจะใช้วิธีพันไปก่อน 1 รอบ เพื่อลดอาการลูดคืนของสายตอนที่เรากำลังหมุนขึ้นสายให้ตึงนั่นเองนะครับ วิธีนี้จะช่วยลดปัญหาสายขาดตอนขึ้นสายได้ด้วย เป็นไงล่ะครับ ดูไม่ยากกันเลยนะครับทุกคน ทุกๆ 3-6 เดือนอย่าลืมเปลี่ยนสายกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็หาได้ง่ายๆจากช่องทางออนไลน์ ใครอยากได้คาโป้แบบมีที่เก็บ pick แล้วก็มีที่งันหมุดสั่ง Nasorn ได้เลยนะครับทุกคน ใช้คีมตัดเก็บปลายสายเรียบร้อยแล้วมาฟังเสียงกันเลยครับ
Wow!